นี่ถ่ายวิดีโอหน่อย
นี่ตรงนู้นน่ะตรงนั้น
ถ่ายวิดีโอทำไมอ่ะ
นี่ถ่ายวิดีโอ อะไร จะดูให้กันทำไม
เห็นคนครับ
นี่เหรอ
ก็ต้องดูคน
เออผ่านมือนี่
ตอนนี้ครับไทยทีวีสีช่องสามครับก็มานำเสนออาหารตัวใหม่นะครับ ของโรงแรมซิกเซนนะครับ
เออโอเคมัน อืม
ครับนำโดย พี่แนทครับเชฟของเรานะครับ ก็ตอนนี้กำลังกำลังปรุงอยู่นะครับ
มันจะ
กล้องมาอย่าเคลื่อนมากเดี๋ยวเราไปดูทีหลังตาลายหมด
ครับนี่ครับนี่ก็เป็น
ครับ ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้มาครับ
นี่ก็เป็น
ตา ingredient ingredient
ingredient ของ อาหารเมนูนี้นะครับ
ชื่ออะไรเนี่ยอาหารเมนูชื่ออะไร เชฟชื่ออะไรคะชื่ออะไร เชฟ
ยำยำโกโคนัทครับ
หันมาทางกล้องเลย
นะครับ
แหมไม่เดี๋ยวนะ
บอยทั้งมันอย่างเดียว
อ่ะ sorry เฮ้ยตัก
สามช้อนพอแล้วโอ๊ยมันมีภาษาใต้สามบนมา
ตอนนี้เชฟกำลังคลุกนะครับ
This is a club. You know club. Yes. พอแล้ว
ได้แล้วพี่
โอเค
มี มีม่วงน้อยไปไหน
เชฟเลย
วันนี้เรากำลังลงจาน
ชิมแล้วแหละ
ต้องลองชิม
ในการ
ชื่ออะไรอ่ะ เดี๋ยวให้ให้จอชิม
เทก่อนเทก่อน
อ่ะคอนเทสเรือ
เป็น
ติด ทำไหม
ไม่เพิ่ม
วิ่งด้วย
ไม่รู้เป็นเพื่ออะไร
อืม
รู้นี่กู
โอ้โห
เนี่ยเกลืออยู่เนี่ย
เหมือนตัวถนน
มันไม่เค็มนะพี่นะ
โอเค
เอา
Session. Okay. You ready now? Okay. Guys, guys, listen up, okay, I'm gonna run, okay, do the tasting for the hunter, just give him one plate, you know about already, no?
Yes.
Okay. Um, when we get back tonight, I want to have meeting, nah? Okay? Yeah, yeah, yeah. So can we try and come back on the early boat, the kitchen, yeah? The five o'clock boat, okay? Today. I organize transport for you guys, okay? Understand? So after we have training, come back on the early boat, yeah? So we'll have like maybe twenty minute meeting with you guys, okay?
Yes.
All chefs, restaurant chefs, okay? No need stewarding and stuff, just restaurant chefs. Okay, guys? Okay, and order list as well, yeah? Looking very sexy there, yeah? I mean, I'm not look very sexy, this also looks
โอ้ย
Joking. Okay, yeah, you guys okay? No problem, huh? Just make sure it tastes the same for me, huh?
ลอยแล้วรู้ไหม
Fucking hot, man. Done for
อืม
Really?
โอเค
เด้ง
อืมอืมต้องเอาส้อมมามีส้อมไหมพี่พี่น้องทำเหมือนสปาเกตตี้เลย
จานเดียว
อืม
ที่เป็นจานนั้นตั้งไปตั้งเมียที่
อืม โรเบิร์ตนะอ่า
Not, not the bomb.
อืม
Siam Paragon, Bangkok.
โอเค ใส่เลยจ้าพูด
Beautiful. Very nice. Okay, guys, good luck, yeah? Thank you. See you tomorrow. I take this one. Water.
บอกไม่ทันแล้ว
ไม่ถูก
แกไปแล้วแกกลับแล้ว
See you tomorrow.
ไป
โอ๊ย
ไป
ประชุม
ตกใจหมดนึกว่าไฟถูก
interview
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเราว่าโมงนะ
ต้นตรงนี้
อืม
เราว่าโมงไปไม่ไม่เราไปประชุมไง
โอเคโอเค
ห้าโมงเย็น
แต่บอกเมื่อกี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ห้าโมง
อืมห้าโมง
ว่า เดี๋ยวเราไปตรงประชุมนั้น
พอไปหกโมงนี่ประชุมไม่เคยทันหรอกลงรถก็เซ็นชื่อ
ไม่ทันไปนู่นหกโมงครึ่งแล้ว
อืมอืมอืม
ไปถึงอ่ะ
นี่เดี๋ยวแกไป organize ให้ไม่ใช่เหรอแกบอก
อืม
เดี๋ยวไป organize รถให้ อันแน
พอไหมพี่เนี่ย
่
เป็นคุณแอนเตอร์จานเงี้ยไหม
ครับ ห้องน้ำมีชั้นสองครับ
เห็นเห็นสาวๆไหมท่านนายเอฟนำเสนอ
ห้องน้ำอยู่ไหน ผมไม่เคยมา
รอสบาย
อ่ะถั่วถั่วถั่วโรยย่าง
เออมากเลย
อ่า
เยอะปะ
ถั่ว
ได้ได้ดีตรง
ซอสซอสสามหยดเด้อ
ไม่ว่าติดตรงแปลงได้
อ่าใครจะตกแต่ง
ทำไมนะ
มาบ่ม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 
อ่า
ซอสสามหยดด้วยเอา
เรื่องสามเดี๋ยว
อืม
เย็บตัวนี้เล็กเอง รอยให้มันยาวกว่านี้
โอเค
มันมองมองแล้วไม่แตกต่าง ต้องให้มันยาวกว่านี้
อันนี้ทีมแต่งหน้า
นี่ครับก็ แต่งหน้าแขกนะครับวัด
ไว้ครับ
อืม นี่สั่งตรงมาจาก
ดูแม่ช้อยครับ
จากไหนเนี่ย
จ้า คนบ้านแค่แค่ไม่เห็นเหรอไม่
เสียเสียเสียเพลงเขาเลย
น้ำมันเยอะ หมอน้ำมันเยอะมัน
เอาผักชีผักชีโรยหน้าหน่อย
นี่น้ำมันเยอะป่ะ อันนี้เนี่ย
เอ้ยผักชีสามจาน